สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับชมอยู่ขณะนี้นะครับผม มื้อนี้ก็ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอ.มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับผม มื้อนี้ก็มีรถแทรกเตอร์เขาไม้นะครับผมเป็นแทรกเตอร์รุ่น L3408DT นะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับพี่น้องเด้อ ใบดันนา ผานพ่วนแล้วก็โรตารี่ครับ ใบดันนาเป็นที่เฟิร์สนะครับผมโรตารี่เป็น RX 163ส่วนผาน พ่วนนี่เป็นผาน น่าจะเป็น CMT นะครับเนาะ ส่งมอบโดยป๋าชวิต พืชผล
รถดีเครื่องดีเกียร์ดีครับดีสวยครับพร้อมใช้งาน
เจ้าของสโลแกนเครื่องดีเกียร์ดีคัสซีสวยพร้อมใช้งานครับ เอาสภาพ ยางนายก็ อยู่ที่ 80% ครับยางหลัง เบิดแล้วนะครับเนาะโดนแล้ว นั่นเอาคือสิได้เปลี่ยนใหม่ครับพี่น้อง เครื่องดีครับเครื่องนิ่ม เดี๋ยวสิพาเบิ่งไอของเครื่องยนต์แล้วก็ เบิ่ง ระบบน้ำนะครับว่า มีน้ำดันบ่ว่าเครื่องมีไอบ่ สำหรับ ล่องบ่ คลิปนี้ดูเบิ่งกันยาวๆนะพี่น้องเด้อ
รถดีพี่โน่ถอยนะครับ
เดินหน้าถอยหลังอันนี้จักบาทเนี่ย อ่ะลองเดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังนะครับเนาะ
รถดีเครื่องดีเกียร์ดีครับดีสวยพร้อมใช้งานครับ ทีมงานคุณภาพขนส่ง
ทีมงาน ขนส่งคุณภาพจากคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับพี่น้อง สำหรับราคาแล้วก็รายละเอียดการผ่อนการดาวน์ก็สิเปิดไว้ในคลิปได้ครับพี่น้องเด้อ สนใจก็ติดต่อ ทักทายเข้ามาครับกับคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับ จำหน่ายทั้งสดและผ่อนครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ เดี๋ยวพาเบิ่งระบบน้ำก่อนนะครับเนาะก่อนลาพี่น้องไป มองไหนลูกพี่ หมายเลขญี่ปุ่น นี่ ไปเจ้าไปเบิ่งข้างพุ่นยังเห็น
ว่านนี่บ่พูดว่า
ระบบน้ำก็ บ่มีน้ำดันนะครับเนาะ เบิ่งไอของเครื่องยนต์ สำหรับไอของเครื่องยนต์ก็มี นิดหน่อยครับตามอายุการใช้งานนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ